ค่ะก็สวัสดีลูกๆชั้นป .6 ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในคลิปนี้นะคะ วันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ หารทศนิยมนะคะ ครูนุ่นจะพาขึ้นในเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวครูนุ่นจะให้เด็กๆนะคะทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีเขียวนะคะ ในหน้าที่ 88 นะคะ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ สัก 2 ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะเด็กๆมาดูนะคะ ในข้อที่1นะคะ 7.4 นะคะ หารด้วย 2 นั่นเอง ตัวนี้เราจะทำยังไงนะคะ เราจะมีวิธีการทำยังไงเด็กๆไปดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆคุณครูนุ่นก็พาเด็กๆนะคะทำในเรื่องของ การแปลงจากทศนิยมเป็นเศษส่วนแล้วนะคะ และเราก็เรียนเรื่องการคูณเศษส่วนมาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันจะทำยังไงนะคะ มันจะมีวิธีการทำยังไงเด็กๆไปดูนะคะ เด็กๆนะคะก็แปลง 7.4 นะคะที่เป็นทศนิยมตรงนี้นะคะให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ 7.4 นะคะมันก็คืออะไรลูก 74 หารด้วยอะไรลูก หารด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่งเขาจะหารด้วย 10 นะคะ ก็คือ 74 นะคะ ส่วนด้วย 10 นั่นเองนะคะ หาร 2 ไอ้ 2 ตัวนี้นะคะ มันก็คือส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วย 1 นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะเท่ากับ ตัวนี้เราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ มันก็คือการหารเศษส่วนนั่นเองนะคะ หลักวิธีการง่ายๆนะคะ ก็ให้เด็กๆค่ะ นำตัวตั้งนะคะ มาเขียนเหมือนเดิมก็คือ 74 นะคะ ส่วนด้วย 10 นะคะ แล้วเปลี่ยนหารนะคะเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนและกับส่วนเป็นเศษนะคะ ก็จะได้ 1 ส่วนด้วย 2 ค่ะ จากนั้นนะคะตัวไหนตัดได้เราก็ตัดเลยนะคะ ซึ่งครูนุ่นมอง 74 กับ 2 ตัวเนี้ยนะคะ ก็คือแม่ 2 เขาหาร 74 ได้นะลูก ก็จะเป็น 2 1 เป็น 2 นะคะ 2 3 เป็น 6 เศษ 1 2 7 14 นั่นเอง ก็จะเท่ากับอะไรลูก 37 นะคะ ตัวเศษตัวเนี้ย 37 คูณ 1 ได้ 37 นะคะ ส่วนด้วยอะไรลูก 10 คูณ 1 ก็จะได้ 10 นะคะคุ้นๆอีกแล้วนะคะ เราจะแปลงให้เป็นทศนิยมนะคะ พอหารคูณหรืออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็แปลงให้เป็นทศนิยมนะลูก ถ้า 37 ส่วน 10 นะคะคำตอบที่ได้คือจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ถ้าส่วนได้ 10 เขาจะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนั่นเองนะคะ เขาก็จะได้ 3.7 นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นคำตอบนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการง่ายๆเองนะคะเด็กๆ มาดูในตัวอย่างถัดไปนะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะทำในข้อที่ 4 นะคะ 0.72 นะคะ หารด้วย 0.4 ตรงนี้จะทำยังไงนะคะ ซึ่งครูนุ่นก็บอกแล้วนะคะว่า เรานะคะจะใช้วิธีการแปลงจากทศนิยมนะคะเป็นเศษส่วนนะคะ แล้วเราก็จะ ใช้วิธีการหารในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะคะ เหมือนกับการคูณการหารเศษส่วนที่เราเรียนผ่านจากบทที่แล้วมานะคะ ในบทนี้เราก็จะใช้ความรู้เรื่องเดิมอยู่นะคะเด็กๆมาดูนะคะ 0.72 นะคะ วิธีทำตรงนี้นะคะ เราก็จะแปลงจากทศนิยมเป็นเศษส่วนค่ะ เด็กๆจะได้อะไรเอ่ย ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะส่วนด้วยอะไรคะ เขาจะส่วนด้วย 100 นะคะ เราก็จะได้อะไรลูกเอา 72 ขึ้นมาเขียนเลยนะลูก แล้วก็หารด้วยอะไรคะ หารที่คุณนุ่นบอกว่าหารนะคะ หารก็คือส่วนนะคะ ส่วนด้วย 100 เนาะ หารเหมือนเดิมนะคะ 0.4 ก็จะได้อะไรคะ 4 ส่วนด้วยอะไรคะ 4 ส่วนด้วย 10 นั่นเอง มันก็คือการหารเศษส่วนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวข้างหน้าเราจะเรียกว่าตัวตั้งนะคะ 72 ส่วนด้วย 100 ตัวตั้งหรือตัวข้างหน้าตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรเขานะ หารนะคะเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเราก็จะได้ 10 ส่วนด้วย 4 นะคะ เด็กๆดูค่ะว่ามีอะไรสามารถตัดทอนกันได้คะแน่นอนก็คือเนี่ย10 ตัด 100 ได้นะคะ 10 1 10 หรือครูนุ่นจะพาเด็กๆตัด0นั่นเอง ตัด0ตัวที่ 1 เขาจะตัดเป็นคู่แบบนี้นะคะ ก็คือ มันก็คือเขาจะได้1นั่นแหละ แล้วครูนุ่นก็จะเอา 4 นะคะ ไปตัด 72 นั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าได้ไหมครูนุ่นจะพาตัด 4 1 4 นะคะ แล้วก็มา 4 ตัด 72 4 1 4 เขาจะเศษ 3 นะคะ 7 ลบ 4 เขาจะได้ 3 ครูนุ่นก็จะทดอย่างเงี้ยลูกถ้าเป็นตัวเศษนะคะ ก็จะเป็น 32 แล้ว 4 อะไรได้ 32 ลูก 4 8 32 นะคะคำตอบเขาได้ก็คือ 18 ดังนั้นจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัวนี้มันก็คือ 1 นะคะ 18 คูณ 1 ก็จะได้ 18 ค่ะ ส่วนด้วยอะไรลูก 10 คูณ 1 ก็ได้ 10 นะคะ18 ส่วน 10 นะคะ เราก็จะแปลงจากเศษส่วนเป็นทศนิยมลูก ตัวส่วน 10 นะคะ แสดงว่าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเราจะได้อะไรลูก 1.8 นั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวครูนุ่นจะให้เด็กๆนะคะทำในหน้า 88 นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ